ความลับต้องรู้จะพาคุณไปพบกับความลับของหมึกยักษ์ตำนานอสุรกายคราเคนของจริงกันครับเราเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับคราเคนมากมายเจ้าอสุรกายแห่งท้องทะเลนั้นมีอยู่จริงเพราะแท้จริงแล้วมันก็คือเจ้าหมึกยักษ์นั่นเองครับหมึกกล้วยหรือว่าหมึกยักษ์เป็นหมึกสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่เคยมีการค้นพบขนาดใหญ่สุดอยู่ที่ สิบแปด เมตรน้ำหนักมากกว่า หนึ่ง ตันเปรียบได้กับรถบรรทุกขนาดย่อมๆเลยก็ว่าได้แม้ว่าเราเคยได้ยินเรื่องเล่าของพวกมันบ่อยครั้งนะครับแต่น้อยครั้งมากที่จะมีโอกาสพบพวกมันในขณะที่ยังมีชีวิตเพราะหมึกยักษ์นั้นอาศัยอยู่ในทะเลที่มีความลึกถึง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เมตรในเขตมหาสมุทรทั่วโลกยกเว้นเขตร้อนและขั้วโลกเหนือหากจะพบเห็นพวกมันได้มักจะมาเป็นซากที่เกยตื้นหรืออยู่ในท้องปลาวาฬพวกมันเป็นสัตว์ที่น่าพิศวงมากเพราะช่วงชีวิตค่อนข้างสั้นอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า ปีเท่านั้นนะครับดังนั้นจากขนาดตัวที่เราได้เห็นซากของพวกมันนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ได้ว่ามันอาจจะโตได้มากถึงปีละ สามจุดหก เมตรเรียกได้ว่าโตเร็วด้วยอาหารหลักของพวกมันก็คือปลากุ้งหมึกหรือว่าลูกวาฬสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดของพวกมันคือการสืบพันธุ์หมึกตัวผู้จะสอดหนวดเข้าไปปล่อยสเปิร์มในตัวเมียเมื่อเสร็จสิ้นหนวดของตัวผู้จะขาดลงและงอกใหม่ภายหลังโดยขั้นตอนนี้กินเวลาไม่เกินสองชั่วโมงส่วนตัวเมียหลังจากรับการผสมพันธุ์มันจะมีอวนไข่ติดเต็มหนวดดังนั้นทำให้มันไม่สามารถกินอาหารได้จนกว่าลูกของมันจะฟักตัวเรียกได้ว่าเป็นการสืบพันธุ์ที่โหดมากและพวกมันจะผสมพันธุ์แค่ครั้งเดียวตลอดช่วงชีวิตและเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า ชาวประมงญี่ปุ่นที่ชื่อว่าอากิโนบุคิมุระได้เผยแพร่คลิปวิดีโอเจ้าหมึกยักษ์ที่มีความยาวถึง สี่ เมตรลงบนโลกโซเชียลทำให้เรื่องตำนานคราเคนมีชีวิตนั้นเป็นเรื่องจริงเจ้าหมึกยักษ์นี้เคลื่อนตัวได้อย่างช้าและผู้เชี่ยวชาญที่ได้เห็นคลิปนั้นบอกว่านี่มันยังเป็นลูกหมึกอยู่เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบเจ้าหมึกนี้และอยากจะเห็นตัวจริงนะครับทางพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติของญี่ปุ่นได้มีการจัดแสดงเจ้าซากหมึกยักษ์เพศเมียด้วยการสตาร์ฟไว้ในตู้มันมีขนาดตัวยาวถึง เจ็ดจุดสาม เมตรเอาไว้ให้ชมและได้ศึกษากันอีกด้วยครับทุกความลับบนโลกใบนี้คุณติดตามได้ที่ The Secret ความลับต้องรู้